สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับเทปนี้นะครับจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปสู่เรื่องของระบบ GSI กันเลยนะครับหลายท่านพูดถึงเรื่อง Blue Power เยอะมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกระแสของเรื่อง Blue Power ของเราเนี่ยกำลังมาเยอะในส่วนของเรื่องการเข้าเกียร์การเปลี่ยนเกียร์ที่มีตำแหน่งไฟบอกเป็นยี่ห้อเดียวนะครับก็คืออะไรครับระบบ GSI คือระบบ Genius Sport Shift นั่นเองคือเป็นไฟบอกตำแหน่งการเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะสมกับรอบของเครื่องยนต์ด้วยนะครับตรงส่วนนี้ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับและเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับเทปนี้ต้องพาไปดูที่ตัวรถกันเลยครับเดี๋ยวผมตามมาดูผมพาไปดูครับว่าจะใช้งานกันยังไงครับตามผมมาครับไป ครับคุณผู้ชมครับในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆเลยเกี่ยวกับการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวดูที่ตัวหน้าจอไปควบคู่กันนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ตัวรถแล้วในระบบ GSI นะครับจะมีอยู่ในเกียร์ธรรมดานะครับก็หลักๆเลยนะครับก็มีไว้เพื่อสำหรับช่วยแนะนำการเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมกับรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับเพื่อให้สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ย เต็มประสิทธิภาพด้วยในการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับในการใช้งานนะครับก็ เข้าเกียร์ไปปุ๊บเนี่ยระบบ GSI จะยังไม่ขึ้นยังไม่ติดโชว์นะครับเราจะเริ่มติดต่อเมื่อเวลาที่เราเริ่มออกตัวไปแล้วเท้าเราต้องปล่อยคลัตช์ออกหมดนะครับต้องยกเท้าออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับเลข1เห็นไหมครับเมื่อความเร็วรอบสักพักหนึ่งนะครับเกือบประมาณ 2,000 รอบก็จะมีตัวอักษรขึ้นนะครับแนะนำเลข2แล้วผมเหยียบคลัตช์ไปก็จะหน้าจอหายถูกไหมครับพอเราเปลี่ยนเกียร์2ปุ๊บ ผมปล่อยคลัตช์วิ่งสักพักหนึ่งขึ้นเลข2นะครับนี่ตอนนี้แปลว่าเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์2นะครับถ้ามีลูกศรปุ๊บแปลว่าขึ้นตำแหน่งเกียร์3ครับให้เราเปลี่ยนเกียร์3ได้แล้ว นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจะพยายามทำความเร็วให้ได้ถึงเกียร์6นะครับตอนนี้เกียร์3แนะนำเข้าเกียร์4แล้วครับ ผมก็เปลี่ยนตามตำแหน่งครับเกียร์4นะครับพอปล่อยคลัตช์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นเกียร์4แต่ถ้าเรายกเท้าไม่สุดนะครับยกเท้าไม่หมดเนี่ยนะครับก็จะไม่ขึ้นอันนี้จะไม่ขึ้นนะครับเราต้องยกเท้าให้สุดก่อนให้ได้เงื่อนไขเขาก่อน นะครับอันนี้เป็นเกียร์4นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับข้างหน้ามีการชะลอหรือว่าอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเมื่อผมทำการเหยียบคลัตช์ใหม่ก็จะไม่ดับนะครับอันนี้ก็จะคาอยู่อย่างนั้นเลยนะไฟจะติดอยู่อย่างนั้นเลยถ้าติดแล้วติดเลยนะครับ รถค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงนะครับตอนนี้จุดที่ผมพามาทดสอบหรือว่ามา test ได้กันนะครับ คือเราอยู่ตำแหน่งไหนก็จะคาตำแหน่งนั้นเลยนะครับในการใช้งาน ช่วยในเรื่องของให้เราเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมกับรอบนะครับเพราะบางท่านเนี่ยจะชอบเปลี่ยนเกียร์ที่รอบ ต่ำๆก็มีนะครับหรือว่ารอบสูงเกินไปอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้สมรรถนะของเครื่องยนต์ไม่เต็มที่ด้วยนะครับตรงส่วนนี้ ดีนะครับผมค่อนข้างจะชอบในส่วนตัวแล้วผมว่าทำได้ดีทีเดียวเลยแหละนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าแรกเลยแหละที่ทำในรถ เกียร์ธรรมดานะครับที่บอกตำแหน่งของเกียร์ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกียร์3นะครับผมเปลี่ยนเกียร์3มาครับยกคลัตช์ปุ๊บเลข3จะติดเลยว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์3นะใช้รอบเครื่องยนต์เหมาะสมหรือเปล่านะครับเขาก็จะเตือนด้วย นะครับ รถหนาแน่นนิดนึงนะครับแนะนำให้เราเปลี่ยนเกียร์4ครับผมก็ผ่านไปที่เกียร์4นะครับตามตำแหน่งของรอบเครื่องยนต์เรื่อยๆนะครับอยู่ที่เราขับ ความเร็วเหมาะสมแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เริ่มทำความเร็วได้แล้วนะครับ เกียร์4ตอนนี้ วิ่งไปปกติแนะนำให้เปลี่ยนเกียร์5ครับผมเข้าเกียร์5แล้ว นะครับถ้าเราเปลี่ยนตามรอบของเขาที่เขาแนะนำเนี่ยครับสิ่งที่เราเจอก็คือรอบของเครื่องยนต์เนี่ยจะ smooth มากนะครับจะไม่กระตุกเลยจะไม่กระชากด้วยนะครับจะ smooth แนะนำให้เปลี่ยนเกียร์6ครับ ผมก็เปลี่ยนเกียร์6ถึงเกียร์6แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นของเกียร์ในการเปลี่ยนลงเนี่ยนะครับก็จะมีเตือนอีก1เกียร์ด้วยนั่นแปลว่า เราอยู่ตำแหน่งเกียร์6แล้วเนี่ยนะครับแล้วเราใช้รอบเครื่องยนต์ไม่เหมาะสมนะครับเช่นความอยู่ที่เกียร์6แต่ว่ารอบเครื่องยนต์เริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลงหรือว่าความเร็วรถเริ่มน้อยลงแต่เรายังไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์เนี่ยนะครับเขาก็จะแนะนำให้เรา change เกียร์เหลือเกียร์5อีก1เกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลดความเร็วลงนะครับตอนนี้สักประมาณ เอาสัก60เลยแล้วกันนะครับผมลดลงมาเรื่อยๆนี่60แล้วครับผมเร่งกดคันเร่งครับ นะครับเห็นไหมครับจะแนะนำให้เราเปลี่ยนเกียร์5ทันทีเพราะว่าความเร็วรอบเราไม่ได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสม นะครับจะบอกเฉพาะเกียร์เดียวนะครับในการ change ตำแหน่งเกียร์ลงเนี่ยนะครับให้อยู่แค่จากเกียร์6ลงมาเกียร์5เท่านั้นเองแต่ส่วนเกียร์อื่นก็ไม่มีแล้วนะครับหมด แต่ถ้าในส่วนของ Blue Power ที่เป็นเครื่อง 3,000 นะครับก็จะมีบอกถึงแค่ตำแหน่งแค่5เกียร์นะครับเพราะว่าในตัว เครื่อง 3,000 DDI Blue Power ของเราเนี่ยตัวนั้นมี5เกียร์นะครับจะมี6เกียร์เฉพาะในเครื่อง 1,900 นะครับ โอเคนะครับในส่วนของการใช้งานก็มีเท่านี้ครับในการใช้งานของการเปลี่ยนเกียร์อย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับสามารถปิดได้ด้วยถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ชอบรู้สึกว่าชำนาญแล้วกับการใช้งานปิดได้ก็สามารถเข้าไปตั้งในโหมดการใช้งานได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมแนะนำก็คือเปิดไว้ดีกว่าครับเพื่อการใช้งานที่เหมาะสมแล้วก็การใช้งานที่สมบูรณ์แบบที่สุด เป็นไงบ้างครับกับการใช้งานง่ายๆของ Genius Sport Shift นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับในส่วนของการแนะนำการใช้ GSI เป็นไงบ้างครับไม่ยากนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆนะครับจริงๆมันมีเปิดได้ปิดได้นะครับจริงๆเปิดไว้เลยครับเพื่อจะได้เหมาะกับการใช้งานของเราเราจะได้เอาไปใช้พัฒนาในการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับของในส่วนของ UNT บอกต่อของเรานะครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ของเรานะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจพวกเราครับ อีซูซุอึ้งง่วนไต๋ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อ แล้วพบกันครับ